ขาดก็มัน โอ้ทั้งหัก ทั้งขาดทั้งมันเถอะ โอ้โหมันไม่ กินอะไร ไม่ใช่ต้น ดีแม่น้ำยังไม่
อ้าวกี่ถ่ายยัง
ครับก็สวัสดี เอฟ ซี นะครับแล้วก็ผู้ชมทุกๆท่านด้วยนะครับผม วันนี้มา part สองนะครับยกยอ เปลี่ยนจากทอดแหปลาน้ำแดงเป็นยกยอ มีทอดแหอยู่ใกล้ๆนะครับว้าบ ผ่านฝีมือ นะครับแต่วันนี้นำเสนออีกการยกยอปลาน้ำแดงห้วยสมงนะครับโอ้โหโอ้โห ปุ๊บฟับปุ๊บฟับ ฝนมันตกนะครับผมอยู่ในร่มกลางร่มนะครับโอ้ยโอ้ เออ หักหักนี่หักนี่นะครับ โอ้ปลาตะโกกใหญ่นั่นน่ะ นั่งอยู่บนเรือนะครับกลางร่ม <laughs> ฝนตก
เดี๋ยวยอใจเย็นเด้อ
ยกยอนะครับปัดสองยกยอ แหก็ทอดกันไป
หลังเล็กเราไม่เอาเนี่ย
นู่นนะครับยกยอยกยอ เต็มไปหมดนะครับ ฝนตก อยากเก็บภาพบรรยากาศมาให้ผู้ชมได้ดูนะครับ ยกทีหนึ่งกับสองสามโล เอาร้อยทีครับกลับบ้าน
รุ่นใหญ่อ้อมไม่ไหวรุ่นเล็ก รุ่นเล็กดีกว่า รุ่นใหญ่นะ
ยกยอทีนึงก็ได้เยอะนะครับ ภาพบรรยากาศนะครับ เรือมันโคลงเคงนะครับภาพอาจจะมี นู่นแม่หญิงแม่หญิงโอ้ยแม่หญิงแล้วเดี๋ยว แม่หญิงแม่หญิงยกยอนะครับเนี่ย นู่นนู่นแม่หญิงยกยอสนุกสนานเลยครับ โอ้ เอ้าเอ้า โอ้ โอ้ ตายนี่นี่นี่ดูดูดูครับดูดูดูโอ้โหซูมให้หน่อยนี่นี่ดู ปลาน้ำแดงนะครับสุดยอดนะครับแหเดียว แต่ละทีนะครับนี่ไม่ธรรมดา อ่า สุดยอดนะครับเอามาดูของผู้ช่วยนะครับยกยอขึ้นมาแล้ว โดดหนีกับปานั้นนะครับยุ่งยัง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 โอ้ยเอาปลาทิ้ง ปลาอยู่ข้างนอกนะครับ บรรยากาศนะครับฝนตก โอ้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 
เออแค่ตรงนี้แหละ โอ้ยพอแล้ว
นู่นบรรยากาศก็ยังมี
เนี่ย แต่ตรงนี้ไม่เอา
หวานหงหวานแหกันอยู่นะครับ
เต็มเลย
หวานบนเรือ
นี่อันใหญ่ซะดีกว่ายืมได้ป่ะ
นี่นะครับหวานแหก็หวานไป โอ้โหปลดปลดยังไม่ไม่ไม่เสร็จนะครับนี่ใกล้ๆกันนี่
เดี๋ยวมันไปแล้วก็หวานตรงเรือแหละ
เออหวานใกล้ๆนี่นะ อีกหวานใกล้เอามาอีกแล้วครับ มาอีกแล้วตรงแงงงงแงงงงแงงงแงงโอ้ย
มันอยู่ข้างนอกแกกดมันมันรั่ว
เฮ้ยขาด โอ้โห ฝูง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  โอ้ยปล่อยปลาบริขาดนะครับเดี๋ยวสักครู่นะครับเดี๋ยวฝูงฝูงก่อน ฝูงยอฝูงยอ ขาดขาดขาด อ้าวครับก็อันนี้สางยอเรียบร้อยแล้วครับมาแล้วครับมาแล้วมาแล้ว นั่นออกไปเยอะเลยครับปบปบปบ อ้าว โอ้ยยังดีครับได้เยอะอยู่นะครับ เออน้ำมันวน อ้าวยกยอนะครับ ยกยอยอจะยกได้สามครั้งแล้วแหหวานได้หนึ่งครั้งดูแหนะครับโอ้โห โอ้ยนี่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 ดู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 ว้าข้างหลังก็หวานลงไปอีกโอ้โหเอาแล้วครับ ระหว่างแหกับยอใครจะสู้กันได้นะครับ
ไหนมันจะไปไง
ยอดนะครับผม เอามาดูครั้งที่สองของผู้ช่วยนะครับนี่ ครับแล้วผมเป็นคนตัก
ไปแล้วเราจะเดินเรือไปไงอ่ะ
ผู้ช่วยเป็นคนตั้ง
หนึ่งสอง
อย่างไวครับต้องเอาขึ้นไวๆไม่งั้นกระโดดออก
เจ็ด
ฝนก็ตกครับ
เก้าสิบ
เอายกเลยครับปุ๊บนับถึงสิบอย่างไวครับ โดดแล้วครับโดดไปออกครับโอ้โห นี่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 โอ้
เฮ้ยเอาเอาอะไรอ่อยไว้อ่ะ
เอาลำเอาลำเอาลำ
อ่อยไว้ลำเนี่ยเอาลำไอ้ลำลำหรือปวก
เออเอาลำอ้อยนี่ครับ
ลำหรือปวก
โอ้นี่นี่นี่
รอดทั้งลำทั้งปวกกันมั้งอ่ะ
นี่ เต็มถังครับเต็มถัง เดี๋ยวเต็มถังแล้วก็จะเอามาใส่อัด อัดในถัง
เต็มหลังขึ้นเรือแล้ว
เออน่นโน่นโน่นโน่น ภาพอาจจะเอียงๆหน่อยนะครับเพราะว่าสภาพก็จะจะพยายามเก็บภาพสวยๆให้ท่านผู้ชมนะครับเอาข้างหลังเมย์ครับ โอ้โหได้ตะโกกครับตะโกกนี่ สองตัวใหญ่เลยนะครับนั่นยังมีข้างหลังอีกนะครับทีมงานนี่
ตามใหญ่ป่ะ
สองผู้เฒ่าผู้ยิ่งใหญ่
เปลี่ยนแล้ว เรือตามใหญ่ป่ะ
เอามาแล้วครับมาแล้วครับยกอีกครับอ่านี่นะครับยอมจะยกได้สามครั้งต่อแหก็ต้องยังปลดไม่เสร็จ <laughs> ยอมยอมได้เปรียบตรงนี้แหละ อุ้ยอุ้ยอุ้ยฝน เอานี่นะครับ นะปักปั๊บ เลย โอ้โหดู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 ยกหน่อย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  โอ้น่ะซูมให้ดูครับซูมเลยโอ้โหนู่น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 โอ้โห
ไปซื้อแหเอ็นกันมั้งคืนนี้
เออต้อง ต้องซื้อซื้อแหอีกซื้อแหเพิ่มนะครับ
แหเอ็นเนี่ยได้
เอายอลงไปอีกแล้วนะครับ
ลูกกันเอ็น เท่าไหร่
นพงษ์เทก่อนไหม อ่าเดี๋ยวสามครั้งเทครั้งหนึ่ง ดูสิมันจะยอกับแหอะไรจะแน่กัน
ไหนทำใช่ไหม ที่ไหน ร้านไอ้
ถ้าตอนนี้สองพัน
ฮะ
ถ้าตอนนี้สองพัน
อ๋อ
มาอีกแล้วครับมาอีกแล้วครับผู้ช่วยครับมาอีกแล้วครับ กระเด็นกระดอนโดดหนีเอาอย่างดีนะครับอย่างดี คือได้ทุกครั้งนะครับ เงี้ยงมันน่ะเงี้ยงมันน่ะจะจะจะปากขาดน่ะ เออ
แม่งไอ้เอ็นดีกว่ามันซื้อแม่งแหมไอ้ได้แล้ว
ซื้อแฮเอ็นดีกว่าเนาะ
ไอ้
สองผู้เฒ่าผู้ยิ่งใหญ่เอานะครับ ดูนะครับดูนะครับ อ่านี่นะครับ นี่แล้วก็เทลงแล้วก็ปิดปั๊บนี่นะครับ สดๆนะครับ
ไหนกันดีกว่าไม่ได้
ยังยังยอยกสี่ครั้งสี่ครั้งแล้วยอยกสี่ครั้งแหยังปลดไม่เสร็จ นู่นไม่ไม่ต้องพูดถึงหมดเลย <laughs> ครึ่งชั่วโมง <laughs> เอาแล้วครับ
โอ้ยมันล็อกมานี่นี่ มันถึงมามันทอด
ยอกับแหใครจะแน่กว่ากันเอา วืบมาอีกครับครั้งที่ห้าแล้วแหยังสางไม่เสร็จโดดดุ้งเงงดุ้งเงงดุ้งเงงโอ้โหนี่มาอีกโอ้โห
ปลาเย็นเข้า
ปลาน้ำแดงนะครับ
ครับ ปลาเย็นเข้า
คือน้ำโอ้ยโทษทีครับน้ำมันจะไหลลง
ปลาเย็นนี่
ลงมาจากเขานะครับเห็นไหม
เลี้ยง
เดี๋ยวผมซูมให้ดูนะครับ เนี่ยน้ำจะไหลลงมาจากเขา ลงมาเรื่อยๆนะครับ ก็มี นัก เนี่ย ผู้หญิงยกยงยกยอนะครับ นู่นนู่นยกยอกันนู่น ก็มีนะครับนู่น สนุกสนานกันใหญ่นะครับนู่น อ่ะเดี๋ยวเรามาชมของเราต่อนะครับ
แฟน
มาอีกแล้ว เอาแหตอนนี้ ปลดเสร็จแล้วครับยกยอยกได้หกครั้ง แหต่อหนึ่งครั้ง อืม คลิปนี้นะครับ ยอกับแหใครจะแน่กว่ากันมาแล้วผู้ช่วยโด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 ผมว่ามันกระโดดหนีได้เยอะ
ชักไม่ทันแล้วล่ะแก
โอ้โห อู้
มันเยอะมันเยอะ
เยอะนะครับปากนี้ป๊าบแหลงไปแล้วนะครับแหก็ลงไปแล้ว
มันยกไม่ไหว
โอ้โหนี่นี่นี่
พอผัดสองนี่ก็เล่นตัวเหลือเกิน
เอาอีกแล้ว
ผัดสองไม่ยอมมาเลย
อ่า
เฮ้ยแต่จริงต้องเป็นที่คำว่าตัวใหญ่ๆ
เออ
ยกยอ นะ
โอ้โห
เออตัวใหญ่ๆคำดีกว่า มันต้องใช้กำลังอย่างนี้
ครึ่งตักครึ่งตักเลยครับนี่ นั่น
โอ้ ยกยอดีกว่า
<laughs> ยกยอดีกว่า
เออมาผัดสองมา
อ่าผัดสองมา
แหมกวาดปลาติดหัวติดพวกนี้
สองมา
แหทีแหทีนี่ต้องหวานตรงนี้แหละ
นี่
นั่นแหละก็ก็รอสับกันสิเวลาเขาหวานลงเอาขึ้นเสร็จแล้วก็น้าก็เอาค่อยหวานลงตรงนี้แหละหวานลงตรงนี้นี่นี่ มันจะวิ่งวนอยู่ข้างๆนี่แหละข้างตะฝั่งนี่นะไม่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 ไกลนะครับท่านผู้ชมนี่ มันจะมันจะอยู่ข้างตะฝั่งเลยนะครับ นี่มาอีกแล้วนะครับ ผมดูแล้วประมาณแปดครั้งนะต่อแหแหปากหนึ่ง นับเลย แต่ว่าบางครั้งอาจจะได้มากได้น้อยนะครับยอเนี่ย อ้าวมาแล้วครับแหมาแล้วครับแหมาอีกแล้วครับ โอ้โห ฟาบแต่ละครั้งโอ้โหนี่เห็นไหม ว้าวหมานจริงๆเลยเฮ้แหซื้อร้านไหนนี่
ว่าไปคนละ
เออ
กลับ พ่อ
แน่นอนนะครับนี่
คนละทีกลับ
นู่นก็มีนะครับนู่น
เว้ยจะเบนหัวเรือ
สองนะครับ ยอกับแหใครจะแน่กว่ากันนะครับ
พงพนม
ผมภาพบรรยากาศนะครับนุ่น นะครับ บรรยากาศรอบๆ บรรยากาศดีนะครับ ใต้ร่ม พรุ่งนี้นพงษ์เอาร่มมาให้พอดีนะครับโอ้โดดนะครับจึ๊ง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 เนี่ยเนี่ยโอ้ยโอ้ยโอ้ยโดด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 
คันจะหักก่อน
โอ้ คันยอจะหักหรือเปล่าไม่รู้นะครับเดี๋ยวผมยกลมขึ้นนึงนะมันคันยอไปอย่างเงี้ยนั่นนั่นนะ เยอะนะครับทีนึงเนี่ย สามสี่โล ปลาน้ำแดงนะครับ
เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวตามหา เนี่ยเนาะ วางไปนู่นนี่
โอ้เยอะนะครับนี่ นี่นี่เต็มนะครับเต็มเต็มเทเลยไหมน้องพงษ์เทเลยไหม เทเลยครับ เออเทเลยเทเลยอ่านี่เทแล้วปิดปั๊บ นะครับ เอาอีกครั้งนะครับลงไปแล้ว ดูกันยาวๆนะครับภาพบรรยากาศที่สวย นี่ เดี๋ยวรอชมรอชม มาอีกแล้วนะครับมาอีกแล้วนะครับ เนี่ยโดดเงี้ยมันกระโดดหนีหมดแล้วครับ ถ้าขึ้นใหม่นะครับเนี่ยมาได้ทุกครั้งนะครับเนี่ยได้เยอะนะครับนะ เนี่ย วับต้องช่วยกันตักนะครับ โอ้ แน่นอนนะครับ เยอะ น้ำไหลนะครับแต่น้ำมันไหลลงมา น้ำไหลลงมาครับปลามันก็วน แถวๆนี้นะ วนแถวๆนี้แหละ
จะเร็วเนาะเพราะว่ามันจะดึงลานยกน้ำลง
โอ้เต็มถังแล้วน้ำพงมาน้ำพงมา เลยครับ อ่าวันนี้เปลี่ยนเวรนะครับ <laughs> เปลี่ยนเวรผู้ช่วย ผู้ช่วยบอกไอ้เหนื่อยแล้วเปลี่ยนเวียนนะครับ
เดินก่อนได้ไหมยิงดู
กดลงลึกนะครับกดลงลึกอ่ากดลงลึก
ยกไม้ดูด้วยนะ
กดลึกๆกดให้จำ
ยกไม้ยกไม้ให้ดูด้วยนะได้แต่ไม้มาหรือเปล่า
เออ
เอาลองดูก่อน
เอาลองดูเอาขึ้นเลย
ลองดูก่อน
นับหนึ่งสองสามก่อน
เออ
อย่าแรงอย่าแรง
เอาเร็วเร็ว
เออแล้วโอ้
โอ้
อ้าวพอได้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 
โหมันต้องพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ไง
พอได้ พุทธธรรมประสงค์ พอได้อ่าผู้ช่วยพักก่อนก่อนดื่ม เครื่องชูกำลังก่อน ครับ
ขนาดนั้นก็ดีกว่าเราทอดแห
ยืนคล่อมนี่มันเลย
เออ
ยืนคล่อมไป ทันเลย
ไข่เอาไข่เย็น
อย่างนั้นไม่มีแรงยกหรอก
เอาไข่เย็นไง
หนุนนะครับหนุนกับยกยอนะครับหนุน อยู่ใกล้ๆหนุน
ช่วยเย็น
นี่รอบไปหมดนะครับ
เราจะไปจอดแข่งเขาได้ไหมเนี่ย
ภาพบรรยากาศ
ไม่ต้องหวานแล้ว
ไหนอ่ะ
ไม่ต้องหวานแล้วยกยอแล้ว
นี่ไงแทนเขาเนี่ย
ไม่ต้องหวานแล้วนี่
เอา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 แหน้อยเออเอาแหเอาแหทีแหที
แทนเขานี่ไง เขาไปแล้วเขากลับแล้ว
เอาเนี่ยนะก็หวานตรงนี้แหละก็หวานตรงนี้แหละ
ที่ชมเองไม่มีไหม เออ เออ
เออผูกนี่
เออเออเอา
เหมือน
ผูกนี่ผูกนู่น
เออเราก็สองคนเหมือนเดิมเขาก็คนหนึ่ง
เออเออใช่ใช่ไอ เอาอีกปิงหนึ่งเอาอีกปิงหนึ่ง อึ๊บเอาอึ๊บเอาอึ๊บโอ้ยหักหัก้หัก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 หนูมันโดดมันกระโดดหนีนะครับ
เอาเร็วโอ ยกไปทานปลาไม่ทันปลา เออไม่ทันปลาโอ้โหตะเพียนใหญ่
โอ้โหว่าไม่ไม่ไม่เยอะด้วย เยอะนะครับนั่นเยอะนะครับนั่น นี่ เขามีที่ตักนะครับตักอย่างนี้
เดี๋ยวก็ขออีกปึ๊กนึง แล้วว่ายลงไปปลด
เอาไง
เอาไว้พอนะ
เอา เฮ้ยปล่อยเรือแล้วนะ
ให้พอนะ โอกาสนี้หายากนะ โอกาสนี้หายากนะ
เอาไง กดเรือแล้วเนี่ย
ใจอีกสองปีก็
ทับทับทับปลาทับปลา
ให้
เอา
หัวก็ได้ไปนู่นก็ได้ยาไปนู่น
น้ำแข็งอยู่ข้างล่าง
เอายาไปนู่น เอาเอาหัวเรือยาไปนู่นไปผูกไม้ตัวนู่น
อ๋อแนบแนบแนบไปหาต้นยาใหญ่อะนะ
เออต้นไม้นู่น
ฝั่งนู้น ฝั่งนู้นใส่ไปไม่เท่าไหร่นะมั้ง
ยังยัง
แล้ววัดดูกันไหนกันเนี่ยเนาะ
เดี๋ยวให้อันนี้ยศล่องดีไว้
เออ
เอายก
ต้องย่อย่อกับยกนี่แหละ
เอาไงถอยหลังว่าไง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เอาไง
เดี๋ยวเดี๋ยวยังไม่ยกเลย
เอายกยกโอ้ ปุ๊บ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 โดดจงเก่งจงเก่งจงเก่งเลยนะครับภาพสวยเลยโดดหนีหมดแล้วโอ้พอได้พอได้พอได้ นี่นะครับโอ้ยเยอะนะครับนี่ ยกยออ้าวเดี๋ยวสักครู่นะครับเราจะย้ายย้ายย้ายที่เอาเอาหัวเรือไปใหม่ มือใหม่นะครับย้ายอ้าวทีนี้ก็ย้ายย้ายไม้นะครับย้ายเรือมานะครับเปลี่ยนหัวเรือเอา ยกแล้วครับขึ้นมาแล้วปั๊บอ่านี่นะครับยกยอ ยอกับแหใครจะแน่กว่ากันนะครับ เออต้องไปหัวเรือ มันอาจจะโยกเยกหน่อยนะครับ
ไม่ได้กลับก็ได้ครับ ไม่ได้กลับไม่ได้ไปถึงก็จะมืด
เอา
เนี่ย ฮะก็เนี่ยมัน มันไปพุทโลกเนาะมันจะไปยังไงแล้วมัน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
มันก็จะหลบไง
เดี๋ยวเดี๋ยวย้ายไม้ให้ไม้หนึ่งเดี๋ยวเอาทำเด็ดๆเลยทีนี้แกจะได้ไม่ต้องไม่ต้องถูกล่มผม
จะหวานไปทางนู้นแหละทางเนี้ยมันมัน
เออ
ถ้าฝนตก
หลบยังไงเนี้ย
ยางไม่ได้พรุ่งนี้ก็ยังยังมีอยู่
เอาขึ้นแล้วครับยอขึ้นนะครับอ้าวดูนะครับ
ถ้าฝนตกกรีดยางไม่ได้พรุ่งนี้ก็ แต่ถ้าหาที่ขายก่อนนะ
ปุ๊บปั๊บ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 น่าเห็นไหมโอ้โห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  นี่นี่นี่นะตักเอาอย่างนี้นะครับ
ขยับไปเข้า
เหยียบเดินหน้าไป เดี๋ยวเดี๋ยวย้ายเดินหน้าไปสักครู่ครับผม
เสียบเดินได้เสียบ
เออ ครับก็อันนี้เรือก็กลับไปหนึ่งลำนะครับ วันนี้เราก็ย้ายหมายมาให้เลยต่อมาหน่อยนะครับนี่
อย่างเลยป่ะ
อ่ายกมาแล้วครับ ดูที่จะเป็นยังไงโอ้โหต้องยังไว้ยังไว้โอ้โหโอ้โห อุ้ยนี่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  นะครับ เราต้องผัดกันเปลี่ยนนะครับเปลี่ยนตามายกนะครับ แล้วก็ผู้ช่วยมากินลูกชิ้น <laughs> เหนื่อย <laughs> นี่ก็หว่านแหลงไปแล้วครับ เติมเสบียงนะครับ
เดี๋ยวรอผัดสาม
ผัดสามนะครับอยู่ในร่มนะครับผม นพงศ์บอกว่านั่งอยู่เฉยๆเดี๋ยวโทรศัพท์จะร่วงนะครับสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับผมนี่นะ นะช่วยทานปั๊มปั๊มลูกชิ้น นะครับ ไม่ต้องห่วงนะครับอ่าหยุมลงไปแล้ว ปั๊บนี่ นพงศ์เป็นไงครับหนาวไหมครับ
ไม่หนาวเลยอย่างนี้
ไม่หนาวอย่างนี้ไม่หนาวนะครับนพงศ์บอกไม่มีการหนาวเพราะว่า ไม่มีโอกาสได้หนาว
ดำน้ำไม่เหนื่อย
เออ
ผมจะใจผมไปหาซื้อไม่ได้แล้วเนี่ย จะใจไปหา
นี่ดูกันยาวๆนะครับ
ว่าข้างใน
ภาพบรรยากาศที่สวยนู่น นะครับ
นี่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 หันมานี่
โอ้นี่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 โอ้ยนี่แหแล้วนะครับอืมนี่ เดี๋ยวจะว่าแหเราไม่แน่ใช่ไหม ยอขึ้นหรือยังยอมาดูยอเอาแหกับยอยอกับแหใครจะแน่
ไหนยอมว่างนี้
เอาพอแล้ว มันเอาขึ้นไม่ไหวยอจะขาด <laughs> นู่นนะนู่นนะนะครับพี่น้องนู่นนะมันโดดนุ่งนิ่งนุ่งนิ่งนุ่งนิ่งนั่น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 โอ้โหโอ้ย โอ้โห ครับแล้วก็เอาอันนั้นตักนะครับ ต้องมีที่ตัก
ปีหนึ่งมีครั้งเดียว
ปีหนึ่งปีละหนึ่งครั้งนะครับนี่ปลาน้ำแดง
น้ำปลา
นะครับ
น้ำหลากเลย
ผมก็ได้
แรงนะ
พอดีนะพงษ์เขาโทรไปหานะครับก็ได้มีโอกาสมานะครับ แล้วถ้ามีโอกาสมาอีกผมก็จะมาถ่ายให้พี่น้องดูบ่อยๆนะครับ เก็บภาพที่สวยงามนะครับผม บรรยากาศ มาอีกแล้วนะครับฟาบแหก็ลงไปอีกแล้วครับฟาบนี่อยู่ใกล้ๆนะครับ ยอกับแหใครจะแน่นะครับ นู่นนะครับผู้หญิง สาวๆอยู่นู่นนะ เต็มไปหมดนะครับ
แปด แปด
ระวัง
ได้เยอะยัง
ต้องต้องลุก บ่อยๆ เดี๋ยวนะครับ เทปลาก่อนนะครับเทปลาก่อนนะครับ
ถ้านั่งต่ำมันจะ
เออ
ไม่โกง
นั่นเอา นี่นะครับ เทเลยฟาบหมดยังเอาอีกถังหนึ่ง ฟาบไปปิดครับปิดฟับน่ะ
ยังมีน้ำแข็ง
แล้วก็ฝาก็เอาลงไปแล้วครับ อ่า อยู่ใต้ร่มนะครับมีร่มไม่งั้นถ่ายทำไม่ได้นะครับฝนตก ครับพี่น้องเห็น กันสวยๆเป็นไงครับตาเหนื่อยไหมครับเปลี่ยนยกได้
ถ่ายหล่อไหม
รอรอ นี่ ตาบอกรอไหม เอาแหแหขึ้นทีหลังครับยอขึ้นก่อนครับโอ้ มาแล้วครับโดดแล้วโดดโดดโดด โดดไหมครับโอ้โหนั่นนั่นยกยอนะครับเอาแหเอาแหขึ้นครับแห โอ้โห slow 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 ครับโอ้ย โอ้โหโดดขึ้นมา โดดขึ้นมาหาผู้ช่วยครับนี่ โอ้โห ทีเดียวครับนี่ทีเดียว สุดยอดเอาละครับมีการแข่งขันกันเกิดขึ้นแล้วครับตอนนี้ ผมว่าผมจะรอดหรือเปล่า รักษา กล้องไว้ให้ดีนะครับนี่ เรือก็โยกเยกโยกเยกนะครับเพราะน้ำมันไหลด้วย
มาชุดนี้คุ้มเลย
ชุดนี้คุ้มเลยครับผม ให้ เอฟ ซี แล้วก็ผู้ชมได้ชมกันอิ่มๆนะครับ วิถีชีวิตชาวบ้านการยกยอของในห้วยสมงเรานะครับ หลายๆท่านอาจจะถามผมนะครับ ว่าเขาเปิดหรือยังไอ
ยังไม่เปิด
ยังไม่เปิดนะครับยังไม่เปิดเพราะว่าผมเป็นคนพื้นที่นะครับผม
ยอไม่เกินสองเมตร
ครับยอไม่เกินสองเมตร
แหไม่เกินหกศอก
แหไม่เกินหกศอก นะครับ มาอีกแล้วครับโนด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  แต่ต้องคนเป็นคนพื้นที่ใช่ไหมครับนพงศ์ อ่าเป็นคนพื้นที่นะครับ ก็โชคดีที่ได้มาถ่ายทำนะครับที่ให้ พ่อแม่พี่น้องได้เห็นภาพที่สวยงามนะครับ กับวิถีชีวิตนี่นะครับการยกยอ ปลาน้ำแดงนะครับปลาน้ำแดงปีละหนึ่งครั้งนะครับผม จะให้พี่น้องชมบรรยากาศนะครับ พอมานะครับผม เดี๋ยวเราก็จะเดินทางกลับกันเลยครับเพราะว่ามันไม่มีที่ใส่แล้วครับนี่ ก็ขอให้พี่น้องนะครับ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับมีความสุขแคล้วคลาดจากโควิดนะครับผม แคล้วคลาดจากโควิดนะครับ ขอให้ทุกท่านมีความสุขนะครับเจอกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับผม อีกทีนะครับตาอีกทีอีกทีนะครับตาอีกทีนะครับตาลม มันก็จะได้บ่อยๆนะครับ โอ้ สวัสดีครับ